สวัสดีค่ะ เย็นๆวันนี้นะคะ คุณลูกค้าอยู่ใกล้ค่ะวันนี้เนาะ ได้รถมาเมื่อวานค่ะ คูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช คันนี้นะคะ พี่เคยนั่งรถมาก็วันนี้ค่ะ เข้ามาซื้อหางตัดหญ้าใหม่จากนาซานะคะ อยู่ใกล้ๆ ก็เลยเอารถมาลอง กำลังปรับฐานสกีให้อยู่ค่ะ ตัวนี้เป็นหางตัดหญ้าใหม่นาซานะคะ ตัดหญ้าใหม่นาซาหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ตัวนี้ใส่ หกสองนะคะ ตัวนี้นะ น้องกำลังปรับสกีให้อยู่ค่ะ ท่านใดที่อยู่ไม่ไกลนะคะ ก็นำรถมาใส่อุปกรณ์ได้นะคะ แอล ซี เอส ซี เอ็ม ที NASA ค่ะ อุปกรณ์ใหม่หน้าร้านมีสินค้าพร้อมให้บริการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ